สวัสดีค่ะ ชื่อไพรัตน์แสงสุวรรณนะคะ บ้านอยู่หมู่ที่สามตำบลกระเสียวอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ก็มีความรู้สึกดีใจมาก ๆ เลยที่ได้เข้าร่วมโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะคะ เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการในพระราชดำริด้วย แล้วการที่เราได้ปลูกผักกินเองเนี่ยมันจะทำให้เราสุขภาพดีด้วยนะคะ แล้วก็ที่ได้รับพระราชทานมาก็เป็นมีเป็ดนะคะ แล้วก็มีเมล็ดเมล็ดพันธุ์ผักหลายชนิดเลยค่ะ ทั้งเป็นทั้งถั่วทั้งกระเจี๊ยบ ทั้งมะเขือทั้งพริกนะคะ ก็ทุกอย่างที่ได้รับแจกมาก็ปลูกทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับผักที่เราได้ปลูกไว้ก็อย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็เป็นพริกนะคะ มีมีหลายอย่างเลยนี่อันนี้เป็นพริกหอมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านโน้นกันเนาะเป็นสีสีม่วงแต่ว่าสีม่วงอะเราปลูกมันยังมันหมดรุ่นไปแล้ว ตอนนี้มีต้นนะคะ แต่ว่ามันหมดรุ่นแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นถั่วพูสีเขียวค่ะ เราเวลาที่เราปลูกไปแล้ว เรามีเมล็ดพันธุ์แก่เราก็เอาไปต่อยอดเองนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราไปแจกเพื่อนเพื่อนบ้านได้อีกนั่นเองนะคะ เพราะว่าโครงการนี้เราทำมาปีกว่าแล้วเนาะพริกก็ต้นใหญ่แล้ว นี่เป็นมะแตงกวา แตงกวาไม่ค่อยดกเท่าไหร่เพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มปลูกปีนี้เนาะผักของเรานะคะปลอดสารพิษ ซึ่งมันก็เป็นการที่เราแบบทำให้สุขภาพเราดีด้วยนะ นอกจากเราปลูกกินเองบางทีมันมีเหลือเนี่ยเราก็สามารถแบ่งปันให้เพื่อนบ้านได้